จังหวัดแพร่ค่ะได้มีการเรียกประชุมด่วนภารกิจดับไฟป่าหาแนวทางลดการเผาในพื้นที่ป่าอนุรักษ์และป่าสงวนแห่งชาติค่ะ ที่สถาบันด้านนวัตกรรมป่าไม้จังหวัดแพร่ผู้บริหารและปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง 52 แห่งที่ได้รับโอนภารกิจดับไฟป่าจากกรมป่าไม้ในจังหวัดแพร่ประชุมบูรณาการร่วมกับฝ่ายความมั่นคงฝ่ายปกครองท้องถิ่นและผู้บริหารหน่วยงานสังกัดกรมป่าไม้ในจังหวัดแพร่เพื่อนำเสนอแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ในจังหวัดแพร่โดยมีพันเอกธำรงศักดิ์บุญทักษ์รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดแพร่ฝ่ายทหารเป็นประธานการประชุม
สืบเนื่องจากสถานการณ์ PM 2.5 ในพื้นที่จังหวัดแพร่เข้าขั้นวิกฤตสูงเกินมาตรฐานติดต่อกัน 3 วัน กระทบต่อเศรษฐกิจโดยรวมของจังหวัดที่ในที่ประชุมครับได้มีการรวบรวมปัญหาจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็พบว่าอปท.บางแห่งนั้นมีพื้นที่รับผิดชอบในเขตป่าเป็นจำนวนมากกำลังคนไม่เพียงพอในการจัดชุดลาดตระเวนและเข้าไปดับไฟป่าที่เกิดในพื้นที่สูงชันและป่าลึก เสี่ยงต่อการเกิดอันตราย จึงเสนอให้ผู้นำท้องถิ่นท้องที่นั้นเข้มงวดคนที่เข้าหาของป่าและอาจจะถึงขั้นประกาศปิดป่า เพื่อเป็นการควบคุมและตรวจสอบคนที่เข้าไปหาของป่าอย่างเข้มงวด รวมถึงขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ช่วยกันสอดส่องดูแลเป็นหูเป็นตาและดับไฟป่าที่เกิดขึ้นในช่วงควบคุมเข้มข้นนี้ต่อไปครับ